สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะในสัปดาห์นี้ คุณครูก็จะมาอธิบายในใบกิจกรรมที่ หกจุดสาม เรื่องวางแผนการเดินทางให้คุณพ่อ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกให้อ่านโจทย์คำชี้แจงก่อนนะคะว่า ให้นักเรียนวางแผนการเดินทางให้คุณพ่อไปรับคุณแม่ที่สนามบินโดยมีเงื่อนไขในการเดินทางดังนี้ นักเรียนทราบไหมคะว่าอะไรคือเงื่อนไขลองดูคุณพ่อกับคุณแม่เขาคุยกันนะคะ อันแรกเลยนะคะ พ่อจะพาแม่ไปงานเลี้ยงนะจ๊ะ อันต่อไปก็คือคุณแม่พูดว่า อย่าลืมมารับแม่ที่สนามบินนะคะ และสุดท้ายแม่บอกว่า แม่จะไปทำผมก่อนไปงานเลี้ยงนะคะ ทีนี้นักเรียนก็มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่าให้นักเรียนเรียงลำดับสถานที่ที่พ่อต้องไปโดยเติมหมายเลขลงในช่องวงกลม นักเรียนก็ต้องดูก่อนนะคะว่าจากเงื่อนไขด้านบนทั้งสามอันนี้ สถานที่อันไหนบ้างที่คุณพ่อต้องไปเป็นอันดับที่หนึ่ง สอง และสาม ก็ให้นักเรียนใส่หมายเลขลงในช่องวงกลมนี้นะคะ เรียงลำดับ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เสร็จแล้วทีนี้ไปดูข้อต่อไปกันค่ะ เมื่อนักเรียนใส่ลำดับสถานที่ที่ต้องไปแล้ว มาดูข้อสองนะคะ ข้อสอง ให้นักเรียนเขียนตัวอักษรที่กำกับบัตรคำสั่งตามลำดับเพื่อวางแผนการเดินทางให้คุณพ่อ โดยมีแผนที่การเดินทางดังนี้ เมื่อนักเรียนใส่ลำดับสถานที่ได้แล้ว ทีนี้นักเรียนมาดูนะคะ เหมือนเดิมค่ะ วิธีการเขียนโปรแกรม คุณครูจะบอกอยู่เสมอนะคะว่า อ่ะ มาดูบัตรคำสั่งของด้านนี้นะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ เห็นไหมคะ ด้านซ้ายมือ ด้านซ้ายมือก็จะมีบัตรคำสั่งว่าไปที่ไหนบ้าง เดินขึ้นเดินลงเดินซ้ายเดินขวาและที่สำคัญ บัตรคำสั่งที่เพิ่มมาคือบัตรคำสั่งสถานที่ที่จะไป ส่วนช่องตารางที่ให้มานี้คือสำหรับใส่อะไรคะ ใส่ตัวอักษร ลงไปในช่องที่ครูกากบาทนะคะ ตามอะไรคะ ให้ดูจากไหนเหมือนเดิมค่ะ เวลาเราเขียนลูกศร เช่น เดินหน้าแบบนี้ เราก็จะใช้อักษรอะไรคะ B เราก็ใส่ B แบบนี้ค่ะ อ่ะ ทีนี้คุณครูจะลองทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะว่า เวลาเขียน เวลาเขียนคำสั่ง ดูนะคะ เวลาเขียนคำสั่ง ก็คือ อ่ะ คุณพ่ออยู่ไหนคะ หาคุณพ่อก่อน อ่ะ ทีนี้เจอคุณพ่อแล้ว คุณพ่ออยู่ตรงนี้ ไปที่ไหนก่อนคะ อ่ะ สมมุตินะคะว่าคุณครูเดินหน้า อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวหนังสือก่อน อ่ะ แบบนี้ค่ะ อ่ะ คุณพ่อเดินหน้าแบบนี้นะคะ แล้วถ้าเป็นเดินหน้ามาดูฝั่งนี้ตรงกับตัวอะไรคะ ตัว B เห็นไหมคะ ตัว B เราก็ใส่อะไรคะ ใส่ B ลงในช่องแบบนี้นะคะ อย่าลืมจำไว้นะคะว่า อย่าลืมจำไว้เสมอว่า เวลาเขียนลูกศรให้เขียนทับเส้น แบบนี้นะคะ อย่าเขียนแบบนี้นะคะ มันผิดค่ะ ผิดเลย อย่างนี้ไม่ใช่ ต้องทับเส้นนะคะ ทับเส้นตามที่คุณครูทำเป็นตัวอย่างนี้นะคะ ต้องทับเส้นค่ะ และที่สำคัญ ครูเห็นหลายคนชอบลืม ลืมอะไรคะ เนี่ย ลูกศรคำสั่งที่จะเป็นลูกศรสุดท้าย ก่อนจะถึงสถานที่นั้นๆ เขียนลงไปเลยค่ะ เขียนทับไปเลยก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ เพราะบางคนครูเห็นแบบไม่ ไม่ ไม่เขียน ไม่เขียนลงไป บางคนจะเขียนแค่เนี้ย ครูก็ไม่เข้าใจว่าเขียนกักไว้ทำไม ทำไมไม่เขียนทับลงไปเลย <laughs> นะคะ อ่า เสร็จแล้วทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ พอ พอเราใส่ ใส่ครบแล้ว อ่า เห็นไหมคะ เราก็เรียงลำดับสถานที่ก่อน แล้วทีนี้เราค่อยมาเขียนโปรแกรมที่จะไป สามารถเขียนย้อนไปย้อนมาได้นะคะ เช่น ไปที่นี่ พอถึงที่นี่แล้วฉันจะออกจากสนามบิน ฉันก็ย้อนกลับมาแบบนี้ได้ค่ะ แล้วฉันจะไปไหนต่อก็ได้ แต่ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ เส้นทึบแบบนี้ ไม่สามารถเดินทะลุแบบนี้ได้นะคะ จำไว้นะคะ ไม่สามารถเดินผ่านเส้นทึบได้นะคะ เดินผ่านได้เฉพาะเส้นที่เป็นเส้นไข่ปลา แล้วคุณครูจะรอตรวจค่ะ